สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักแฟนหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะก็มาแล้วนะครับสำหรับในปกสลากนะในงวดล่าสุดนะครับงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะปี2566นะก็นั่นแหละอ่ะก็ยังเป็นปกชุมชนเหมือนเดิมนะครับเหมือนในปีที่แล้วเลยนะปีที่แล้วปี65ก็เป็นปกชุมชนนะครับแต่เป็น64นี่ก็เป็นปกท่องเที่ยวนะครับเนาะนี่ อันนี้ปี65นะครับชุมชนท่องเที่ยวเหมือนกันนะจะออกเหมือนกันไหมนะครับมานั่นแหละนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะมาดูตรงลายเซ็นนะครับเนาะว่าจะได้ในที่เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับเนาะหรือใครเห็นเป็นเลขเด็ด ตรงนี้นะครับเห็นเป็นเลขไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะเผื่อจะได้เป็นแนวทางนะครับในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอในปก สลากนะครับฉบับจริงมาแล้วกันเนาะก็จะได้มาส่องดูใกล้ๆนะครับเพราะว่าในงวดล่าสุดนะครับเนาะที่ส่องดูก็คืองวดสุดท้ายเนาะของในปีที่แล้วนะครับงวดของวันที่1ตุลาคม เต็มๆเลยนะครับเนาะเห็นเป็นเลขนะครับเห็นเป็นเลข50นะนี่ก็มีผมก็ บอกไปนะครับก็มีคนซื้อหลายท่านอยู่นี่ตรงนี้นี่ นั่นแหละนะตัวเลขอยู่ในปกสลากนั่นแหละเดี๋ยวแค่ว่าเราจะเดาใจนะครับทางกองสลากถูกไหมนะครับแล้วก็ทางกองสลากนะครับแต่ละงวดนี่เขาจะใจดีไหมนะครับ บางทีอาจจะตัวเลขอยู่ตรงปกนี่บางทีอาจไม่มานะครับเนาะบางงวดก็ไม่มาเห็นชัดๆนี่ยังไม่มาเลยนะครับเนาะอ่ะนี่นะหรือว่าจะนับผลิตภัณฑ์เหมือนเดิมนี่1 2 3 4นะข้างหน้าก็1 2 3 4 5อ่ะหรือว่าเน้น5ในวันนี้5อันนี้1 2 3มาดูคร่าวๆแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนะครับใครเห็นไปเลขไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะครับเนาะชุมชนตลาดริมน้ำเมืองแพรกนะครับ ชุมชนตลาด เหมือนเคยเห็นคำว่าตลาดเนาะ ในปกชุมชนก่อนหน้านี้นะครับเนาะ คำว่าตลาดตลาดเพราะว่ามันคำคล้ายๆกันเนี่ยมันก็ออกมาเหมือนกันอยู่หลายงวดอยู่เหมือนกันนะครับเนาะที่ว่ามันมีคำว่าตลาดนี่แหละหรือคำอื่นๆนั่นแหละนะครับคล้ายๆกันเนาะมันก็ออกมาในทำนองเดียวกันมันก็มีโอกาสออกมาบ่อยอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวหาปก สลากนะครับที่เป็นตลาดตลาดเนี่ย นี่อันนี้ก็ตลาดเหมือนกันหรือว่าจะออกเหมือนกันกับในตลาดอันนี้นี่1 เม 1 เมษายน พูดผิดพูดถูกเนี่ยสงสัยจะออกไหมเนี่ยหรือว่าจะออกตามนี้เลยนะลองไปสลับดูนะครับหรือจะเป็นในที่ใน81ไหม80ไหมหรือ68หรือ60หรือ61เนี่ย ใครชอบก็นำไปจับแล้วกันนะครับหรือจะออกตามนี้นี่ ตรงในปกนี้นี่122นี่ เนี่ยที่เขียนอยู่ในปกในงวดนี้ ก็เป็นไปได้นะครับแล้วเพราะว่ามันเป็นคำว่าตลาดเหมือนกันนะอันนี้อยู่นครปฐมนะครับส่วนอันนี้นี่อยู่นะครับขึ้นเหนือไปเลยนะครับเนาะชัยนาทนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะก็ แล้วงวดนี้นะครับงวดนี้ลายเซ็น นี่เป็นแบบนี้นะครับเนาะลายเซ็นเป็นแบบนี้เรามาดูลายเซ็นกันนะครับเนาะนั่นแหละนะครับเนาะมันก็จะมีในงวดที่เนี่ยในงวดที่แล้วนี่ ที่เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็มา2ตัวล่างเหมือนกันเลยนะครับเนาะ เนี่ยงวด17เนี่ยไปคล้ายกันกับในงวด16เนี่ย16มีนาคมปี64เนี่ย ซึ่ง บางงวดมันก็มานะครับเนาะบางงวดทางกองสลากเข้าใจดีเนี่ยเขาก็เอาในปกที่มันเหมือนกันตรงลายเซ็นนี่แหละบางงวดเขาก็เอามาออกนะงวดที่แล้วก็ตรงๆนะครับเนาะส่วนในงวดก่อนหน้านี้นะครับเนาะงวดสิ้นปี3ตัวตรงๆเลยนะครับหลายๆท่านก็ถูกก็โชคดีนะครับนี่แหละ30ธันวาคมนะครับปี65ก็ไปคล้ายๆกันกับในปี65เหมือนกัน1มีนาคมนะครับนี่แหละตรงลายเซ็นเหมือนกัน เนี่ย ดูตรงเนี้ยเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับเนาะมันก็จะมีในงวดที่มันเหมือนกันแล้วมันไม่ออกใช่ว่ามันจะออกนะครับเป๊ะๆเลยนะมีเหมือนในปี6 65นั่นแหละเนี่ยในงวดเนี้ย เนี่ยคล้ายๆจะเป็นรูปหัวใจเนาะวันที่16ตุลาคมเนี่ย มันก็ไปคล้ายๆกันกับในปี64นะครับพฤศจิเนี่ย มันก็คล้ายๆกันเลยนะแค่อันนี้มันจะเส้นมันจะเยอะหน่อยนะแต่มันมุมดูองศาอะไรนี่มันก็เป็นรูปเดียวกันแหละแค่อันเนี้ยมันซ้ำๆกันรูปเดิมซ้ำๆกันหลายรูปนะครับเนี่ยก็ยัง ออกไม่เหมือนกันเลยนะเนี่ยจะสลับยังไงนี่ก็ไม่มาก็ไม่มี05แล้วก็15เนี่ย06แล้วก็15เนี่ยแค่กลับหัวนะ9กับ6เนี่ยอาจจะเป็น09เนี่ยกลับหัวเป็น06นะคิดไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับเนาะ <laughs> แต่ก็หลักหน่วยก็ยังเป็น5เนาะเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่มานะในอาจจะจับลองในจับใน2ตัวล่างดูนะครับเนาะเนี่ย แล้วก็มันก็มีปก เนี่ยในปกมันเหมือนกันคล้ายๆกันเนี่ย ปี64นะงวดไหนก่อนงวด2พฤษภาก่อนเนี่ย เหมือนกันเนี่ยก็สลับ มา82เนี่ยในงวดนั้นนะครับก็ถูกก็โชคดีกันหลายท่านนะครับแล้วก็ลองมาดูในปกที่มันเป็นชุมชนนะครับเนาะปกชุมชน เท่าที่ดูเนี่ยผมว่าปกชุมชนมีโอกาสนะครับถ้ากองสลากเข้าใจดีนะครับเนาะนี่โดยเฉพาะชุมชนในปีที่แล้ว นี่นะครับ ปกลายเซ็นแบบนี้แหละย้อนไปดูในปี64วันที่16สิงหาคมนี่มีปก แบบนี้เหมือนกันเลย ลองทีนี้จะมาเปรียบเทียบปกชุมชนดูนะครับเนาะนั่นแหละนะก็ถ้าจับดีๆเนี่ยเข้าบนล่างเลยนะครับเนาะเนี่ยสลับ50นี่05เนี่ยก็ยังมาบนอีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จับมา07นี่ก็มาล่าง นะครับ นั่นแหละปกชุมชนนะครับเราปกชุมชนผ่านไปแล้วงวดหนึ่ง มีชุมชนอีกนะครับที่มันเหมือนกันก็คือนั่นแหละงวดกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว เนี่ย ก็ไปคล้ายๆกันนะครับกับในที่ในกุมภาพันธ์ปีที่แล้วอีกปี65เหมือนกันกับในปี64นี่เลยครับ ดูดีๆนะครับ นะ คล้ายกันไหมครับ คล้ายกันแทบจะเหมือนกันเลยนะครับก็ว่าได้นะครับเนาะเนี่ยทั้งสองปกเนี่ยนะครับ สลับกันนะครับ30เนี่ยอันนี้ก็ยังมาออก30อีกเนี่ยเกือบ3ตัวตรงๆเลยนะครับเราเนี่ยอันนี้งวดก่อนน่าจะเป็น307แล้วก็มา308เนี่ย30ก็ยังตัดมาเข้ามาล่างอีก อันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับเนาะ เอานะครับสำหรับในงวดล่าสุดจะไปคล้ายๆกันกับในงวดไหนนะครับงวดล่าสุด นี่เลยครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ผลปรากฏว่านะครับในงวดล่าสุด ก็คือไปคล้ายกันนะครับกับในงวดนี้งวดปีที่แล้วนะครับงวดที่เป็นปูเลยนะครับเนาะนี่ น่าจะชัดอยู่เนาะ ปั๊บโอเคนี่อ้าว นิ่ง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 ปูไต่ปูไต่เนาะปูว่าไต่ <laughs> นี่แหละครับ คล้ายกันไหม คล้ายกันนะครับคล้ายกันคล้ายกันเดี๋ยวดู กว้างๆออก โอเคเนี่ยมุมฉีกๆตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มาดูตรงมุมฝั่งนี้นะเหมือนกันเลยเปรียบนะครับนั่นแหละ นี่แหละเลขออกในงวดนั้นนะครับ59757นะครับนี่แหละจะเป็นในที่เลขไหนก็สลับกันไปนี่มันก็มีเลขเดิมนะครับจะเป็น9มาสลับ55หรือจะเป็นหรือจะออก55หรือ77เนี่ยเนาะ ที่ยังไม่ออกตัวนี้ก็คือในที่ใน59นะครับเนาะ มันอาจจะเหมือนกันในที่ใน30เมื่อกี้ก็ได้นะครับเนาะ30เนี่ย มันไปออก ข้างหน้านะแล้วมันก็มาออกหลังก็ได้หรือ3ตัวนะครับอันนี้เป็น597เนาะมันอาจจะเป็น598ก็ได้โอ้เลขสวยเลยนะครับ598นะหรือจะเป็น596ก็ลองลดแต้มเพิ่มแต้มดูหรืออาจจะนะครับ567ก็ได้นะ6กับ9ตัวเดียวกันมันอาจจะเหมือนในงวดที่ผมให้ดูนะครับเมื่อกี้แหละนะครับที่6กับ9นี่ เนี่ย ก็ลองนำไปจับดูนะครับเนาะอ่ะนะครับนะนี่ตามดวงเลยนะครับถ้าถามผมผมชอบเลขไหน598ก็น่าสนใจนะครับหรือ568นะครับเลขตามผมเนาะ568 598นะหรือจะเป็น596นั่นแหละนะครับหรือเป็น5 5 6 5 5 6 5ก็น่าสนใจนะครับหรือจะนี่แหละนะมันอาจจะออก57หรือ97เหมือนเดิมก็ได้นะครับหรือ67นี่แหละ อ้าวคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเด้อนะครับเนาะเอานี่แหละนะครับเนาะก็นำมาเปรียบเทียบให้ดูกันแล้วนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะหรือว่าจะเอาในนี้แหละนะเนี่ย ในรูปเนี่ยในรูปตรงนี้เนี่ยเนาะนำมาจับนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมนับดูเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยจำว่าจังหวัดเนี่ยมันมี9เยอะนะครับแล้วมันก็ออกคล้ายๆกันด้วยนะครับเนาะเนี่ย คำว่าจังหวัดก็ไปแล้ว5 6 7 8 9นี่นั่นแหละ ก็ปกชุมชนนะครับปกชุมชนในปี ที่แล้วนะครับปกชุมชนในปีที่แล้ว901ติดไว้นะครับมาทุกงวดเลยนะครับปกชุมชนในปีที่แล้วนี่ มี0มี0มี1เนี่ย901เนี่ยติดไว้ยังไงก็มาแน่นอนนะสำหรับในปีที่แล้วเนาะไม่รู้ว่าปีนี้เลขมันจะมายังไงนะครับเนาะ เนี่ย901เนี่ยมี1เนี่ย อันนี้มีทั้ง9ทั้ง1เนี่ย นั่นแหละนะครับเนาะ เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยทุกงวดเลยนะครับ มี901เนี่ย ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะครับเราไม่รู้ว่าปีนี้ทางกองสลากนี่เขาจะนำ เลขนี้นะครับมาออกอีกหรือเปล่านะแต่ก็มีโอกาสเนาะเพราะว่ามัน9นี่มันก็ไปแล้วเนาะนะครับเนาะในงวดที่แล้วนะครับเนาะ19เนาะเนี่ย มันก็มี901 901 901มีแทบทุกงวดเลยนะครับปกชุมชน เนี่ย ปีที่แล้วมีกี่ปกมี7น่าจะ7นะ1 2 3 4 5 6 7 7งวดนะครับงวดสุดท้ายก็วันที่1ตุลาคม นะครับเนาะ งวดสุดท้ายนั่นแหละเห็นเลขตรงนี้เลยนะในกระทะ50ตรงๆเลยนะในงวดนั้นก็ถูกกันหลายท่านเลยนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอปกสลากนะครับฉบับจริงๆเดี๋ยวมาส่องดูกัน ชัดๆอีกทีนึงแล้วกันนะครับก็เอาไปดูเป็นเพียงแนวทางนะครับเราเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเราถ้ามานี่ก็ยินดีด้วยนะครับถ้าผิดนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครชอบก็นำไปจับนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเราขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันนะครับเนาะหรือถ้าไม่ชอบเดี๋ยวรอในชุดสรุปก็ได้นะครับงวดแล้วชุดสรุปนี่เข้าเน้นๆนะครับเน้นๆ2คู่บนนะ96นะครับ96ไม่ใช่ที่9119ตรงๆเลยนะครับเนาะก็หวังว่าในงวดถัดมา นะครับจะโชคดีจะเฮงจะปังกันอีกนะครับสำหรับในชุดสรุปก็หวังว่าคลิปนี้จะทุกท่านที่ดูเนี่ยจะโชคดีกันนะครับเนาะหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ